โก้กินแซ่บวันนี้ ทำน้ำเงี้ยวกินครับ มากินกันครับผมหอมเลย หอมทั่วซอยเลย กินขนมจีนสักโลหนึ่ง กินขนมจีน3 โลครับ กระเทียมเจียวแตงผักแก้มสตอผักชี แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขนมจีนน้ำเงี้ยว มากินกันครับ ชอบกินพิเศษก็คือเลือดครับ เลือดที่ชอบมาก แล้วก็ไก่
ชีวิตคนเรามันจะต้องมีขึ้นมีลงนะเราอย่าไปตกใจเวลาที่ชีวิตมันอยู่ข้างล่างมันตก บางทีมันอาจจะตกเพราะมันจะขึ้นก็ได้ ชีวิตเราไม่มีใครเป็นเส้นตรงหรอกครับ ไม่มีชีวิตไหนเป็นเส้นตรงบางคนบอกว่าเฮ้ยชีวิตขาขึ้นชีวิตขาลงจริงๆแล้วไอ้ที่ขึ้นที่ลงเนี่ยไม่ใช่ชีวิตมันเป็นเรื่องของจิตใจถ้าช่วงไหนจิตใจตกต่ำต่อให้รวยแค่ไหนจิตใจตกต่ำก็ถือว่าเป็นชีวิตขาลงต่อให้จนขนาดไหนแต่ถ้าเขามีความสุขนะถือว่าเขาเป็นชีวิตขาขึ้นมากความสูงต่ำมันอยู่ที่ใจคนมันไม่ได้อยู่ที่ฐานะ จริงๆมันไม่ต่างกับชีวิตเลยนะดนตรีกับชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันดนตรีเนี่ยองค์ประกอบอย่างน้อยมีอยู่3อย่างอย่างน้อยนะครับคือมีจังหวะมีทำนองแล้วก็มีเสียงประสานจังหวะเนี่ยมันก็คือจังหวะที่เล่นและจังหวะหยุดด้วยโทษนะเป็น ฟังเป็นเพลงไหมถ้าเกิด เห็นไหมว่าขาผมมันมีหยุดมันมีเล่นเพราะฉะนั้นจังหวะหยุดเป็นส่วนหนึ่งของดนตรีชีวิตก็เหมือนกันครับชีวิตที่กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาไม่พักผ่อนไม่หยุดไม่ให้เวลาที่จะขบคิดถือว่าเป็นชีวิตที่เสี่ยงเสี่ยงต่อการดูไม่ดีชีวิตที่ดูไม่ดีเพราะว่าไอ้นั่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำไม่หยุดสักที ทำตลอดไม่มีเวลาหยุดคิดเลยเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรผิดอะไรถูกเราต้องหยุดคิดบ้าง มันต้องมีเวลาปลีกวิเวกบ้างให้เวลากับความคิดให้เวลากับตัวเองบ้างหรือทำอะไรให้ถูกจังหวะเวลาไหนควรทำอะไรทำเวลาไหนควรหยุดหยุดทำงานตลอดเวลาเลยไม่ดูแลครอบครัวเลยมันก็ไม่ดีมั้งลูกอยากจะเล่นด้วยพ่อเอาแต่ทำงานมันก็ไม่ดีมั้ง มันต้องรู้ว่าตอนไหนหยุดตอนไหนเล่นตอนไหนทำอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องเดียวกันโอเคมีจังหวะมีทำนองทำนองนี้เป็นเรื่องของสูงต่ำ สูงต่ำนี่หมายความว่าชีวิตคนเรามันจะต้องมีขึ้นมีลงนะเราอย่าไปตกใจเวลาที่ชีวิตมันอยู่ข้างล่างมันตก บางทีมันอาจจะตกเพราะมันจะขึ้นก็ได้ ชีวิตเราไม่มีใครเป็นเส้นตรงหรอกครับ ไม่มีชีวิตไหนเป็นเส้นตรง ชีวิตเราเป็น dynamic ตลอด ชีวิตทุกคนเป็น dynamic มันจะมีขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะพัก แล้วมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะพัก เหมือนหุ้นเลย <laughs> เหมือนหุ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตเราเป็น dynamic บางคนบอกว่าเฮ้ยชีวิตขาขึ้นชีวิตขาลง จริงๆแล้วไอ้ที่ขึ้นที่ลงเนี่ยไม่ใช่ชีวิต มันเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าช่วงไหนจิตใจตกต่ำต่อให้รวยแค่ไหนจิตใจตกต่ำก็ถือว่าเป็นชีวิตขาลง ต่อให้จนขนาดไหน แต่ถ้าเขามีความสุขนะ ถือว่าเขาเป็นชีวิตขาขึ้นมาก ความสูงต่ำมันอยู่ที่ใจคน มันไม่ได้อยู่ที่ฐานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโน้ตตัวทำนองเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราจะต้องพิจารณาว่าสูงต่ำเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจ โอเค มีจังหวะ มีทำนอง มี harmony หรือเสียงประสาน ชีวิตเราไม่ได้ดำเนินอยู่คนเดียว เราจะต้องมีพวกพ้อง มีครอบครัว มีคนรอบข้าง มีผู้ที่จะเกื้อหนุน ขนาดเป็นพระเนี่ยยังจะต้องมีสหธรรมิกเลย มีพระที่เป็นเพื่อน ผู้ที่จะเป็นกัลยาณมิตร เกื้อหนุนไปด้วยกัน อย่าเรียกว่าพระจะต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ คนธรรมดาอย่างพวกเราก็ต้องมีเพื่อนมีสังคมมี community นะครับ เราไม่สามารถที่จะดำเนินไปคนเดียวได้ ต้องมีเสียงประสาน เสียงประสานเนี่ยก็ต้องประสานให้ถูกนะ <laughs> ไม่ใช่ประสานเพี้ยนๆนะ ประสานเพี้ยนคอร์ดมันก็ไม่เพราะ ก็เหมือนกันคนในครอบครัวเนี่ย ถ้ามันไม่เห็นพ้องต้องกัน มันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันคอร์ดในครอบครัวมันก็ไม่เพราะไปไม่ดี เพราะฉะนั้นการดูแลซึ่งกันและกัน ปรับมุมมองของกันและกันของคนในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ หรือแม้กระทั่งในเพื่อนที่ร่วมงานก็ตามนะครับทำความเข้าใจทัศนคติซึ่งกันและกัน อย่าเป็น soloist อย่าเป็นนักโซโล่เดี่ยวนะดนตรีจะต้องมีคอร์ด คอร์ดก็คือการทำงานร่วมกันกับคนหลายๆคนเห็นไหมฮะ rhythm harmony melody สามอย่างนี้เป็นองค์ประกอบดนตรี ซึ่งเป็นองค์ประกอบชีวิตด้วยเหมือนกันทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่นครับ